โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่เล่น Sword Art Online Fractured Daydream ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวกูช่วง GG รีวิวตัว FD นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบ กันแล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ทางเราได้ทำการรีวิวของตัวละครจาก ดี แอล ซี สี่นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีมิโตะจาก Sword Art Online Progressive แล้วก็อ่าน้อง Alice Unital Link จาก Sword Art Online Unital Link ครับผมเนาะก็เป็นสองตัวละครที่มีดีและแตกต่างเป็นของตัวเองนะครับผมเนาะซึ่งส่วนตัวผมเองผมชอบน้อง Alice Unital Link มากกว่าเพราะว่าอ่าจริงๆ Alice มันมีความสามารถหนึ่งที่โกงมากๆก็คือ skill C คุณผู้ชม ตอนแรกผมก็เอะใจว่าเอ๊ะ skill C คืออะไร ซึ่งพอลองเล่นแบบประจำก็เพิ่งมารู้ว่า อ๋อ หมายหมายหมายถึงตอนนั้นนะแบบอ๋อ ก็คือที่แท้น้องตีแบบไม่สนธาตุนะผมเนาะก็คือถ้าเกิดอันนี้เจอธาตุไหนน้องตีเข้าหมดตราบใดที่ถ้าเกิดว่าเปิดใช้งาน skill C นะผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเอออลิสใช้ธาตุไม่ตายใช่ไหม และระหว่างนั้นอ่ะเกรด C ใช้งานอยู่ใช่ไหมเกรด C นั้นอ่ะเขาก็จะทำการรีไปที่จุดเริ่มต้นใหม่ ก็คือสามารถใช้ต่อเนื่องได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่โกงแล้วก็ดีมากๆ แต่ก็แบบมันมีข้อเสียก็คืออ่าในการใช้ก็มีเวลาจำกัดของตัวเองในมานี้ครับผมเนาะส่วนวิโตะมันมีดีแค่ตรงแส้ที่สามารถอ่าแบบวิ่ง speedrun ได้ หรือเราจะแบบเออใส่ตรงมอนบอสก็ได้เลยมานี้เองนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูยังไม่เคยดูรีวิวตัวของ ดี แอล ซี Season สี่นะครับว่าเฮ้ยทั้งสองตัวละครตัวนี้เป็นไงก็รบกวนช่วยฝากไปรับชมด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะก็ใครจะดูก็ดูไม่ดูไม่เป็นไรนะครับผมเนาะก็สลับความเร็วจาก part ที่ part ที่แล้วก็คือ part ที่เก้าเนาะก็หลักๆตามนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่สิบกันแล้วนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้นะผมเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นตัวละครตัวฟรีที่เราต้องสะสมคริสตัลให้ครบสี่ชิ้นถึงเราจะสามารถรับตัวละครนี้ฟรีได้ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมารีวิวนี้ผมมีชื่อว่าน้องเนชเองนะครับ โอ้โหนะครับซึ่งตามที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าปกเลยคือวันนี้เราจะมารีวิวน้องเนชกันนะครับว่าเฮ้ยความสามารถตัวละครของน้องเนชเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมเนาะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนแรกที่ผมเคยลองมาเฮ้ยตัวละครน้องเนชถือว่าใช้ได้นะเออใช้ได้แล้วก็โกงอยู่นะครับผมคือคือหลักๆที่ผมรู้มาตัวละครน้องเป็นตัวประเภทตีหมู่นะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยครับผมสำหรับน้องเนชเป็นประเภทสายแท้ง นะครับผมซึ่งก็แอบงงว่าเอ๊ะทำไมน้องเป็นสายแทงว่าอะไรมานี่แต่ก็ตามนั้นเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะผมเนาะวันนี้วันที่สามตุลาคมเป็นวันฉลองครบรอบหนึ่งปีของเกม Sword Art Online Fractured Daydream นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งจริงๆนะถ้าเกิดว่าเราอิงตามที่ Official เปิดครั้งแรกก็คือเปิดวันที่สามนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอ่าเอาของ พี ซี อ่ะ พี ซี จะเปิดในวันที่วันที่สี่นี้ก็คือพรุ่งนี้ที่กำลังจะถึงนะซึ่งซึ่งวันที่สี่ก็คือฉลองครบรอบ หนึ่งปีแล้ว นะผมวันวันวันที่สี่นะแต่ถ้าเกิดว่านับจากนับแบบอย่างเป็นทางการใช่ไหมก็คือวันที่สามนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหเกมก็นะ อยู่มาจนหนึ่งปีแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคต Fractured Daydream นี่เขาจะพัฒนาเกมอย่างไรต่อ นะครับผมเนาะแล้วก็เผื่อบางคนถามนะครับว่าแล้วคิริโตะ เอ แอล โอ สองนี่ผมจะไม่รีวิวหน่อยหรออ่าผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าอ่าน่าจะรอเงิน YouTube ก่อนนะผมเนาะก็ตอนนี้ พอถามว่ากี่ดอลลาร์แล้วก็ ต้องเรียกว่าใกล้ๆใกล้ๆได้ครบร้อยดอลลาร์แล้ว เออใกล้ใกล้ๆครบได้ร้อยดอลลาร์แล้วซึ่งหลักๆก็คงต้องรอเงิน YouTube นะผมเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้ช้าได้เร็วนะเพราะว่าโปรโมชั่นที่เขาให้ซื้อราคาประมาณ พันหกร้อย เนี่ย จะอยู่ยาวจนถึงประมาณอ่าวันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบหกนี้นะผมก็คือเป็นวันที่อ่า โปรโมชั่น ของอย่างอิเจเกลเนี่ยอิเจเกลตู้ถึงวันที่สิบหกมาไม่แน่ใจนี่ต้องรอดูก่อน นะครับผมเนาะก็ จริงๆผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอถึง birthday คิริโตะเดี๋ยวมันก็มีแหละ นะครับผมเนาะก็วันนี้เป็นวันเกิดของนี่เห็นไหม อ่าแล้วก็ใช่ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องฟูกะจังด้วยนะเออเผื่อใครที่อ่าไม่รับทราบนะครับผมวันนี้เป็นวันเกิดของฟูกะด้วยก็คือว่าง่ายๆ อ่าวันเกิดฟูกะเนี่ยเป็นวันฉลองครบรอบหนึ่งปีของ เอฟ ดี พอดีซึ่งแน่นอนว่าเราเลยนับว่าเออไอ้วันครบรอบ เอฟ ดี มันคือวันเกิดของฟูกะด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใครอยากซื้อชุดฟูกะจังก็ซื้อได้เลยอันนี้คือชุดใหม่ส่วนตัวผมถามว่าผมซื้อไหมก็ดูก่อน เดี๋ยวรอดูวันวันเกิดของบักคิริโตะก่อน นะผมเนาะแต่ปีแต่อัปเดตซีซั่นห้าเราเนี่ยรู้สึกแอบซิงๆอย่างหนึ่งคือทำไมไม่มี skin คอกันใหม่เนาะแต่ก็แต่ก็พอเข้าใจแหละคือด้วยความที่ตัวละครต่อ เอ แอล โอ เนี่ยมันถูกแทนที่ <laughs> มันถูกแทนที่ นะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวทำคลิปแน่นอนตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอ อ่ารอพร้อมกับคิริโตะ เอ แอล โอ ไหมแต่ด้วยความที่เฮ้ยไหนๆเป็นวันฉลองครบรอบหนึ่งปีแล้วอ่ะก็เลยแบบเออรีวิวน้องเนชด้วยก็แล้วกันนะผมเนาะก็ตามมานะวันนี้เป็นวันครบรอบทั้งสองอย่างก็คือเรามีวันเกิดของน้อง ฟูกะที่เกิดในวันที่สามตุลาคมแล้วก็เป็นวันฉลองครบรอบหนึ่งปีของ Sword Art Online Fractured Daydream ด้วยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดู ดูรวมเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับตัวละครน้อง อ่า น้องเนสเป็นไงนะผมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งเผื่อบางคนสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วคนที่อยากได้น้องเนสเนี่ยเขาต้องทำยังไงนะครับผมเนาะซึ่งเท่าที่ผมดูมาเหมือนเขาบอกว่าเขาจะรี ด่าน อี เอ็กซ์ กลับมานะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมต้องเก็บให้ครบสี่คริสตัลนะมันจะมีทั้งหมดสี่สีซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมีสีอะไรบ้าง นะครับผมเนาะก็ใครใครที่เคยพลาดก็คืออย่างน้อยเกมก็ไม่ได้ใจร้ายเสมอไปนะเขาก็ยังจะรีกลับมาให้เราเก็บได้นะผมสำหรับคนที่เคยพลาดในช่วงที่เขาเอามาให้เราเก็บซึ่งก็ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมาครั้งแรกวันที่สิบหกตุลามั้งอันนี้ต้องรอดูก่อนเพราะว่าที่ คือคือที่ผมดูดูตารางที่เขาแบบ วางแผนนะ บอส อี เอ็กซ์ ตัวแรกอ่ะน่าจะบอสบอส อี เอ็กซ์ อ่ะน่าจะมาวันที่สิบหก นะผมเนาะส่วนบอสใหม่อ่ะเหมือนรู้สึกจะมายี่สิบสามก็คือเป็นบอสมังกร ในด่าน Original Scale ที่เป็นระดับ อี เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งแน่นอนผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าในการเก็บคริสตัล อี เอ็กซ์ เนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นให้จบนะอย่างน้อยขอ อยู่เล่นนานๆในมาเนี่ยเพราะว่า บางบางครั้งที่ผมเคยลองเล่นน่ะ มันถามว่ามันให้ไหมมันให้นะขอแค่ว่าคุณอยู่นานๆอยู่นานๆที่ว่าคืออ่ะคุณคุณไม่จำเป็นต้อง ฆ่าให้มันจนตายอย่างน้อยแบบเหลือสักหนึ่งหลอด กว่าๆแบบหลอดหนึ่งหนึ่งหลอดครึ่งเลยมาเนี่ยอย่างน้อยแบบเออตีอยู่อย่างน้อยแบบเออให้มันอยู่นานๆหน่อยเลยมาเนี่ยเพราะถ้าเกิดอยู่นานๆมันก็จะให้คริสตัลเราเลยตราบใดที่ถ้าเกิดว่าเราตายอะไรประมาณนี้เองนะครับโอเคก็ขออภัยที่พูดเยอะหน่อยก็แล้วกันนะผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการรีวิวเจ้าน้องเนชเลยกันแล้วกันนะครับว่าตัวละครโดยรวมเป็นไงนั่นเองนะผมเนาะแล้วก็ถ้าเกิดไมค์ผมมัน มีอะไรแปลกๆขออภัยด้วยนะเพราะว่าอันนี้คือผมลอง อ่าจัดวาง ไมค์ใหม่ก็คือผมเอาหูฟังเนี่ยไม่ได้ครอบหูนะเอาไว้ครอบคอแล้วก็เอาไมค์มาใกล้ปาก ก็คือผมผมจะลองดูว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหมถ้าเกิดว่าเสียงดีขึ้นนะหลังจากเนี่ยเวลาผมจะ live stream หรือ อ่าทำคลิปเนี่ยผมก็จะเอาไมค์เอาไว้ตรงใกล้ๆปากนี่แหละเพราะว่า พอพอเพราะว่าพอมันอยู่ในหูพอพอว่าเพราะว่าพอมันใส่หูฟัง คือด้วยความที่ไมค์มันมันแค่ ไปแค่ได้แค่ด้านหน้าด้านหลัง แต่ โยกซ้ายขวาไม่ได้ นะผมคือมันเป็นไมค์ที่แบบเหมือนแบบพับเก็บได้แต่ว่าไม่สามารถโยกซ้ายขวาได้เลยมานี้เองนะครับผมเนาะโอเคงั้นก็เจอกันนะผมสำหรับตัวละครของน้องเนชนะครับว่าตัวละครโดยรวมเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคงั้นก็ไป let's go
楽しみ。
私に任せとき。
โอเคก็ตอนนี้ทางเราก็เข้ามาในด่านโหมดอิสระกันแล้วนะครับผมเนาะก็อ่ะนี่คือหน้าตาโดยรวมของตัวละครน้องเนชเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือผมใส่ skin ของโจรสลัดนะเออพอเวลาใส่พวกมันเข้ากันเข้ากันนะผมเนาะแล้วก็นี่คือหนังสือของน้องเนชนะผมเนาะซึ่งเท่าที่ผมรู้มาก็คือด้วยความที่น้องเนชเนี่ยเป็นคนเรียก อ่าทุกคนมาเพราะฉะนั้นเขามีเหมือนเขาเหมือนเขาเหมือนจะมีพลังพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ เขาสามารถก๊อปปี้อาวุธของคนอื่นมาใช้ในของตัวเองได้นะครับผมเนาะอ่าแล้วก็นี่คือท่าโพสนะครับ อ๋อหิมะนี่ อ่าเป็นไงคือด้วยความที่หนังสือเป็นหีคือหนังสือเป็นหิมะด้วยนะครับผมเนาะอ่ะโอเค เรามาเริ่มทีละอย่างเลยกันแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค อย่างแรกก่อนเลยครับผมฟอนต์แม่งทับกัน <laughs> ฟอนต์แม่งทับกันดีเวนเอ้ยนะครับอ้าวโอเคก็ตามที่บอกสำหรับน้องเนชเป็นประเภทสายแทงนะจ๊ะอ่ะเรามาดูทีละ skill แล้วกันนะผมเนาะโอเคสำหรับการโจมตีปกตินะผมก็ถ้าเกิดเรากดค้าง skill มีชื่อว่า Buster Fly Creep นะผมใช่ไหมแล้วก็กดค้างขวามีชื่อว่า Source Surf นะครับผมโอเคมา ลุยกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะกดซ้าย เฮ้ยสิบสี่ฮิตเลยเหรอตีปกติเนี่ยนะหนึ่ง โอเคสิบสี่ฮิตนะผมซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตนะครับ มันจะมีดาบของทุกคน นะครับมันจะมีดาบทุกคนอย่างที่ผมเห็นจะมีของแอดมินคิริโตะใช่ปะ แอดมินคิริโตะแล้วก็ใครคนหนึ่งผมไม่แน่ใจนะผมเนาะซึ่งแน่นอนมันเป็นดาบแบบ เนี่ย มันเป็นเหมือนคือด้วยความที่นะเนสเป็น เอ ไอ แล้วก็ มีทุกคนไม่แปลกหรอก <laughs> มีทุกคนไม่แปลกนะครับผมแล้วก็กดซ้ายค้างนะครับ อ่าอันนี้น่าจะของซิลิก้านะครับผมที่ขวานะครับ เอออันนี้น่าจะเป็น อ่าดาบของสเตีย โอเค ที่ขวานะครับ เฮ้ยขี่ surfboard แล้วก็เขาบอกว่าเราสามารถ combo ได้ใช่ไหม ซึ่งเหมือนเขาบอกว่าเราสามารถ combo ได้ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บ อ่า combo ได้ combo ได้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ combo ได้ว่ะโอ้ยเจ๋งว่ะนี่ปึ๊บปึ๊บสี surfboard แน่แน่เป็นไงโคตรเฟี้ยวนะครับผมเนาะอ่ะโอเคหลักๆ skill โจมตีปกติตามนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วมาจาก skill skill แรกวะ skill แรกครับผมมีชื่อว่า Spinning Slicer นะครับผมก็จะเป็นการอัญเชิญอาวุธของเพื่อนร่วมทีมให้หมุนอยู่รอบตัวแล้วแล้วก็ทำการโจมตีนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะไป อันนี้เป็นดาบของสเตียแล้วก็มี อ่ามีขวานของพี่เอกิวด้วยใช่ไหม อ่ะ skill แรกระดับตามนี้เลย นะครับผมอ่ะต่อมา skill ที่สองมีชื่อว่า Heavy ใช่ไหม Heavy Gas นะผมเนาะอัญเชิญอาวุธของเพื่อนร่วมทีมแล้วปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง การโจมตีด้วยดาบวิญญาณคานสื่อที่จะจะสร้างความเสียหายธาตุไฟอ่ะ skill สองก็ศัตรูไหนที่แพ้ธาตุไฟก็จะทำความเสียหาย แบบธาตุไฟนะจ๊ะโอเคอ่ะมา skill สองไปครับ อ่าดาบเลเซอร์แล้วก็ผสม น่าจะคอลิสเบตนะผมเออดาบเลเซอร์นะดาบเลเซอร์น่าจะของพี่โตเขานะผมแล้วก็ skill สามมีชื่อว่า Full Burst ใช่ไหมก็จะเป็นการอัญเชิญอาวุธของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ยิงพร้อมกันเพื่อเป็นการโจมตีด้านหน้า ใช้เสียงปืนกระสุนรุนแรงดึงดูดความสนใจเพื่อยั่วยุศัตรูอ๋อ โอเคอ่ะ skill สามผมไปฮะ
かっておいで。
อ่าเป็นปืนนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าในตัวอย่างคลิปเขาสามารถยิงแบบ กลางอากาศได้ด้วยนะ นี่
逃がさないよ。
อ่าดูรอบหนึ่งนะผม skill หนึ่งนะครับอ่า skill สองจึ๊บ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 เด้เป็นไง โอ้ท่าฟัน โคตรสวย คือถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดีอะตัวละคร skill หนึ่งสองเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมใช่ฮะมันมันเน้นตีหมู่หมดทั้งหมดเลย ปึ๊บ นี่นะแล้วก็ skill สามก็ทำการยั่วยุศัตรูให้เองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมา skill C นะครับผมมีชื่อว่า Auto Shield ใช่ไหมจะเป็นการอัญเชิญอัญเชิญโล่ ของเพื่อนร่วมทีมนะครับผมเนาะแล้วทำให้ลอยไปยังด้านหลังของตนเองและสมาชิกปาร์ตี้ขณะเปิดใช้งานจะทำการป้องกันการโจมตีที่ป้องกันได้โดยอัตโนมัติลดความเสียหายและจะไม่กระเด็นเมื่อเกิดความเสียหายใน การป้องกันจาก skill นี้จะไม่ส่งผลของเอฟเฟกต์พิเศษจากเครื่องรางสวมอื่นๆนอกจากเอฟเฟกต์ พิเศษระดับตำนานของเนสทำงานคือว่าง่ายๆคือมันจะเป็นการ คุณผู้ชมเห็นเห็นโลโก้ไหมใช่ครับมันจะเป็นการมอบ buff โล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมก็คือมันคือการป้องกันซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของ skill C คือเหมือนเขาจะทำการกันล้มของศัตรูด้วยซึ่งไม่รู้ว่าโล่เนี้ยมันเป็นโล่แบบติดครั้งเดียวหรือเปล่าหรือไงนะผมเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลอง ลองไปเก็บเกรดก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยโชว์คุณผู้ชมแล้วกันนะครับว่าเฮ้ย skill C เป็นไงโอเคงั้นก็เดี๋ยวขอไปเก็บ อ่าเกรด C แป๊บสักครู่นะจ๊ะอ่าไป อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดใช้ skill C เลยก็แล้วกันนะครับว่าเป็นไงสามสองหนึ่ง อ่า ขอดูซิว่าการล้มจริงหรือเปล่าเฮ้ย รออีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ขอดูซิว่ามันกันมันกันได้แค่ไหนมันกันได้แค่ไหนผมขอลองดูเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ก็คือเพิ่มการอัตโนมัติจริงเหรออ๋อระหว่างนั้นก็คือก็มีเกตเฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยการล้มจริงเหรอเฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา
これはどうかな。
เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
そこだ。
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัว support ของแท้
こっちこっち、お兄さんこちら。
นี่แหละตัว support ที่กูกำลังตามหาเหี้ยเฮ้ย skill C โกงนะเนี่ย เฮ้ยผมว่า skill C โกงนะเนี่ย เฮ้ย skill C โกงนะเนี่ย ผมตอนแรกผมคิดว่าเออมันจะเป็นโล่แบบชั่วคราวเว้ยคุณผู้ชมแต่ไปมา มันไม่ใช่เว้ยคุณผู้ชมมันเป็นโล่แบบตามเกรดที่เรามีเลยเว้ยซึ่งแบบ เฮ้ยมันโกงนะแล้วที่สำคัญเขามอบให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยเว้ยซึ่งแบบ เฮ้ย โกงอยู่นะมันมันไม่ใช่ของเล่นๆนะมันโกงอยู่เนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องนะ เก็บเก็บปุ๊บใช้ได้เลยเอ้ยถือว่าเป็นตัว support ที่ดีเนี่ย โอ้ ถึงว่าแหละทำไมเป็นสายแท้งเพราะว่าน้องมันมีนี่มันมีตัว skill C ที่เหมือนเหมือนมอบโล่ให้ซึ่งแบบ
みんな気をつけて。
เฮ้ยเชี่ยลดการโจมตีไม่เท่าไหร่ ลดการล้มซะด้วย oh my god ดีนะเนี่ยเอ้ยถือว่าดี อ่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วย skill ไม้ตายมีชื่อว่า Image ใช่ปะ Image นะ นะ Explosion อะไรสักอย่างหนึ่งครับผมเนาะก็จะเป็นการอัญเชิญของอาวุธเพื่อนร่วมทีมแล้วโปรยลงสู่พื้นดินและปิดฉากด้วยอาวุธที่มีความเกี่ยวข้องลึกซึ้งกับตนเองนะครับไปสามสองหนึ่งลุย
とっておきを見せてあげよう。
เปิดหนังสือนะครับ อ่าดาบหลายเล่มแล้วก็เฮ้ยดาบใครอ่ะ เฮ้ยมีดาบปริศนา คงไม่ใช่ว่าดาบอาสนะหรอกใช่ไหม <laughs> อ่ะแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยกันแล้วกันนะผมสำหรับตัวสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าเนชนะครับผมก็เป็นตัวละคร ที่โอ้ โหดีมากเป็นตัวละครที่ผมพูดตรงๆนะดีมากนะผมโดยเฉพาะ skill C skill C ส่วนตัวพูดตรงๆนะครับว่ายังไม่เคยใช้คือคือเหตุผลที่ผม react อย่างนี้นี่ไม่ใช่นะเพิ่งลองครั้งแรกจริงๆ นะครับเพิ่งลองครั้งแรกจริงๆว่าแบบเฮ้ย จริงดิเฮ้ย skill มันโกงอะไรนี่หรอว่า skill C ถึงว่าโอ้ย เอามา support เพื่อนได้แบบสบายๆเลยเนี่ยคือแบบเฮ้ยคิดคิดคือคือแบบใครคิดว่าเฮ้ยกลัวเพื่อนตัวเองตายใช้ skill C ปั๊บ กันล้มเฮ้ยผมว่า มันเหมาะกับการเอาไปเล่นด่านของไอ้เจ้ามังกรมากเลยนะผมเพราะว่าไอ้ไม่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 ใช่มังกร มันเหมาะกับการเอาไปเล่นด่านไอ้เหี้ยนี่ไอ้ไอ้แมงป่องอ่ะคุณคุณคุณจำด่านแมงป่องได้ใช่ไหมไอ้เหี้ยนั่นแหละ แม่งคือตัวปัญหาที่ทำให้ชอบล้มบ่อยมาก ซึ่งเนชเนี่ยน่าจะจอบน่าจะตอบโจทย์กับด่านบอสแรกเพราะว่าบอสแรกไม่รู้ปัญหาอะไรชอบให้ล้มบ่อยบ่อยคือมันล้มบ่อยกว่าบอสตัวอื่นไม่ไม่รู้ปัญหาอะไรทั้งที่แบบมึงก็เป็นบอสแรกนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ตามที่บอกไปนะครับ ก็ใครที่อยากได้ตัวละครน้องเนชฟรีก็ต้องไปเล่นด่าน อี เอ็กซ์ นะจ๊ะ แต่ก็ตามที่ผมบอกไปคือเราไม่จำเป็นต้องชนะนะ ขอแค่ว่าอยู่กับ ด่าน อี เอ็กซ์ นานๆ พยายามอย่าตายเร็ว หรือถ้าเอาให้ชัวร์นะ เล่นจนกว่าเลือดบอสจะเหลืออยู่ประมาณหลอดสุดท้ายอ่ะ ถึงจะสามารถเอาหินได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า เฮ้ย ผมอยากเล่นให้จบก็เล่นให้จบเลยก็ได้ แต่แต่ก็อันนี้คือการอันนี้คือการันตีจากผมเองนะ เพราะว่าผมก็ลองมาแล้วนะครับว่า เฮ้ย พอเหลือประมาณเหลือประมาณหนึ่งหนึ่งหลอดครึ่ง หรือเหลือประมาณหนึ่งหลอดก็ได้คริสตัลมาเลยนะครับผมเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะผมเนาะสำหรับช่วง จี จี ตัว เอฟ ดี ก็ คลิปนี้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดหรือว่านำเสนอผิดลิ้นพันขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะจ๊ะ โอเค งั้นมาแล้วผม see you again next time goodbye นะครับ แล้วก็นี่ลืมนำเสนอเลยนะ นี่วันเกิดของน้องเนช นี่ไปเก็บกันได้แล้วก็ วันเกิดอาสนะนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ผมนั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye ไป